เมืองแอบอ้างใช่ไหม
แอบอ้าง แอบอ้าง
พี่ว่าท่านในหลวงแกพูดว่าอะไรนะ
เขาว่าในหลวงอะไอเราอะข้าพเจ้าอะว่า วิจารณ์ได้แต่เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ แกไม่ได้ดูคลิป
อ๋อ
TikTok เหรอ
เออ
เออเราก็เปิดดูประจำอะมันยังอยู่เปล่ารู้เดี๋ยวเปิดให้ดู
ก็คืออันนี้คือมาพูดเรื่องมาตรา112
เออแต่ว่าถ้าไม่เป็นความจริงไอ้คนพูดต้องรับผิดชอบเหมือนใส่ร้ายอ่ะ
อ๋อเห็นไหมพี่โมไซวินเบอร์ 73
เออ เรานึกว่าแกรู้ นั่น
แกก็พูดมีความมีเหตุผล
ไม่เราว่าเราแคปไว้นะเดี๋ยวดู
เออแกก็ดูเนี่ยน้องคนไหนแบบเป็นอย่างนี้ดีไหมถ้าเผื่อคนไหนแบบว่า มาแจ้งความเอาผิดเขาถ้าเผื่อถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยตัวเองโดนโทษสองเด้งไหม
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนี่ มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ โอ
มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ในหลวงไอ้ร.9แกพูดสมัยแกยังมีชีวิตอยู่
้ อ๋อคือ พวกนักการเมืองแอบอ้างใช่ไหม
แอบอ้าง
โครงการนู่นโครงการนี่ใช่ไหม
เออใช่
โอ้โหวันนี้พี่
ก็เหมือนไอ้หมอหยงไอ้หมาหยองอะแหละ
โอ้พี่
เวลาเขาจับได้ก็
พี่ วินเบอร์ 73แกพูดมีเหตุผลมากจำไว้ครับ
เห็นไหม ไม่ในหลวงแกพูดเองเราก็พูดมาตามในหลวง
อย่าคิดว่าวินจบน้อยนะครับบางทีวินอาจจะศึกษาดีกว่าบางคน ที่มองต่าง โอเคแค่นี้ครับ
ว่าเราเคยแคปไว้นะเดี๋ยวดูก่อน